เดี๋ยวฟัง
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักขณา
ท่าน ผมยังไม่วิจัยขอคุณวิโรจน์เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังถกกันแบบผิดประเด็นแล้วครับคืออย่างนี้ฮะให้ท่านทุกท่านลองพิจารณาจากระเบียบวาระการประชุมวันนี้นะในหัวข้อที่5นะครับระบุว่าอะไรฮะพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ คราวนี้อย่างนี้ครับผมทราบดีว่า กำลังเอานิยามของเขาว่าญัตติเนี่ยคือข้อเสนอเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาลงมติไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งซึ่งก็ต้องมาดูข้อบังคับครับ ตามข้อบังคับข้อที่ 29 ก็เสนอเป็นล่วงหน้าลายลักษณ์อักษรหรือถ้าจะไม่เสนอล่วงหน้าไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ต้องเข้าข้อบังคับตามข้อบังคับข้อที่ 32 ซึ่งการพิจารณาให้ความเห็นชอบ ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ในนี้เลยอยู่ในข้อบังคับข้อที่ 136 และผมอยากจะเตือนทุกท่านด้วยว่า นะครับให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ให้ดีข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 5 วรรค 1 ระบุไว้ชัดแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดผมฝากถึงท่านอัครเดชด้วยหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นการใช้บังคับมิได้ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยผมยืนยันว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติผมย้ำว่าไม่ใช่ญัตติแต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบและถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติเดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญได้รับผลกระทบกระเทือน และถ้าใครยังยืนยันตามนี้ ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือนให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ขอท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
อันนี้
หลังจากนั้นเนี่ยคุณสุทินคลังแสงขอไปที่เอ่ยนามท่านก็เสนอญัตติให้เสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ถูกต้องครับก็เสนอญัตติแล้วส่วนจะญัตติซ้ำตามที่ท่านอัครเดชพูดหรือไม่เนี่ยผมได้หารือไว้ในห้องประชุมวิปเมื่อวานกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่า
ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
ผมเห็นคัดค้าน ญัตติดังกล่าวนะครับว่ากระทำซ้ำไม่ได้ผิดตามข้อ
เดี๋ยว
41 นะครับ
คุณสมชายครับคุณวิโรจน์ประท้วงคุณสมชายใช่ไหมฮะ
ท่านประธานที่เคารพผม ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณสมชาย ครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ
ครับ
เพราะว่าการเสนอของท่านสุทินคลังแสงเนี่ยไม่ใช่ญัตติครับเป็นการเสนอข้อพิจารณาครับ นะ ให้สภาให้รัฐสภาเห็นชอบครับตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญครับเพราะถ้าเกิดเสนอยติมันต้องอยู่ในข้อบังคับข้อที่32ดิครับท่าน
ครับครับไม่เป็นไรครับอันนั้นเดี๋ยวท่าน
ท่านสมชัยอ่านข้อบังคับข้อที่32 มันมี136อยู่ตรงไหนมันไม่มี
ก็ คุณ
แล้วจะบอกว่าเป็นการเสนอยติได้ยังไงมันไม่ใช่ยติผมยืนยันอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวคุณ ครับคุณ
เป็นข้อพิจารณานะครับที่
วิโรจน์ฟังประธานนิดเดียวครับ
รัฐธรรมนูญกำหนดนะครับให้เป็นหน้าที่ของสองสภาในการ
ผม
ท่านประธานครับ
พิจารณาเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานครับ
ที่ประชุมรับฟัง